พาทีมงานมาเที่ยวพูลวิลล่าพัทยาจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย
เฮ้ย เอาร้องเลยเหรอ
Test test
อ่ะหนึ่งสองสาม
แอลลันปัดลันปัดลันปัดแอลลันปัดลันปัดลันปัด
เอา เร็วเร็วเร็ว
อุ้ยอุ้ยเธอมันกินมาได้ที่นั่น
ไม่เป็นไรมันเคาะมันเคาะได้เคาะได้ นี่แหละ
ครับผมโอ้โห
ครัวบรรลัย
เพื่อนๆเขาชอบเล่นสระว่ายน้ำมีสไลเดอร์เขาชอบมากเลยค่ะนี่
โอ้โอ้นี่เพื่อนเหรอ
ใช่ค่ะเพื่อนแก๊งเดียวกัน
อุ้ยมาแล้วเพื่อนนู่นมาแล้ว
มาเลยค่ะ เพื่อนมาซัดโทรศัพท์ปิวเลย
บัส
ทางผ่านนะครับ
ทางผ่าน
ทรงเสียมาก
อันนี้บายเหรอคะ
เออน้ำเปล่า
ทรงเสียแห้งค่ะทรงเสีย
วัยรุ่นพูลวิลล่าครับ
เอ้ย
โอ้ยไปรุ่นพูดไม่ได้
เดี๋ยวเราตัดภาพแล้วตอนที่มันกำลังโยกนะ
เอาผู้ใดซื้ออันเอาผู้ชายทางใดมาแล้วนี่
อุ้ย
นอนสบายไหมบัส
เฮ้ย
นิ่งมากผมจะหลับแล้ว
เด้งไหมเด้งเด้งดิ
ว้าว ว้าวเช็คก็ดีเนี่ย
เฮ้ย
ต้องการอะไร
เดี๋ยวเมียดู โอ้โหกุ้ง เฮ้ย เดี๋ยวให้คนแพ้กุ้งมาล้างกุ้ง
เธอดูวัตถุดิบนี้วัตถุดิบ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบนี้ว่ายน้ำว่ายทะเลนะคะ กว่าจะได้มาพายุแบบเอามาจากอันไหนคะแอตแลนติกหรือว่ายุโรป
เออ
ไม่ตลาดไม่ตลาด
ตลาดพัทยานี่เอง
ลีน่าบอกห้องน้ำเด็ดเด็ดยังไงเดี๋ยวพาไปดูมันมีคนเขาปะเนี่ย เธอนอนจองไว้เลยเหรอ
โอ้โห
หุยนอนแบบเสียเลยอ่ะ
เจอก็
สวัสดีจากพัทยาจ้าวันนี้พาทีมงานมาพักผ่อนกันที่พูลวิลล่าพัทยาค่ะทุกคนบ้านหลังใหญ่เลยนะ
นี่ วันนี้เรามากับเดอะแก๊งของเราวันนี้โอ้มาทำอะไรกันตรงเนี้ย
เด็กแก๊งของเราค่ะสมาชิก
สวัสดีครับ เชิญครับคุณบาส
เฮ้ย โอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
อาหารว่างค่ะ
อาหารว่าง
เชิญครับคุณหญิง
ล่าล่าสุดเล่นแม่แล้ว
ห้องนี้จองได้เปล่า
เฮ้ยห้องนี้จองเหรอ
จองอีกแล้วเหรอเขามีอะไรห้องนี้
ทีเด็ดอยู่
อะไรเหรออุ้ย
ครับเชิญครับ
ผู้ชายอยู่นี่บ่
เอ้ย
อุ้ย ลีน่าบอกห้องน้ำเด็ดเด็ดยังไงเดี๋ยวพาไปดู
เอ้ยห้องน้ำเด็ด
เด็ดจริงไหมลีน่า
เด็ดจริงค่ะ
ไป
เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน
มันมีคนเขาปะเนี่ย
<laughs>
เธอนอนจองไว้เลยเหรอ
โอ้โห
หุยนอนแบบเสียเลยอ่ะ
เจอก็
ว้า
ในห้องผม
ว
เออ
หุยห้องนี้มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะทุกคนห้องนอนกว้างมาก
แล้วโคตรกว้างเลยห้องนอนอะไรห้องน้ำนี่ไงห้องนอน
ไอ้ห้อง ห้องนอนพายุ อันนี้เป็นห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะทุกคนอุ้ยเขามีบาสบอลให้ด้วยเธอ ตีฟองด้วย
นี่
พี่อย่าเปิดน้ำนะ
เฮ้ย
ทดสอบว่าน้ำไหลดีไหม
อันนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศห้องน้ำนะห้องนี้สวยมากเลยสาวๆน่าจะชอบห้องนี้
นี่ ฉัน สายคอนเทนต์ฉัน สายติดแกรมฉันจะมาถ่ายตรงอ่างนี้แหละ
อันนี้
เอาผู้ใดสื่อเอาผู้ชายทั้งใดมากเลยดิ
อุ้ย
อุ้ยเธอ
เฮ้ย
มาจังใดล่ะ
พี่เข้ามายังไงอ่ะ
อันหยังเข้ามาจังใดนี่มากับใคร
เฮ้ยจองเลยเหรอจอง
มาคนเดียวครับผมจองห้องนี้
โอ้มาคนเดียว
โอ้โห
เธอจะไม่ให้เพื่อนนอนด้วยเลยเหรอนอนสบายไหมบัส
เฮ้ย
นิ่มมากผมจะหลับเลย
เด้งดูดินี่ไหม
ห้องนี้นอนได้กี่คน
นอนได้คนเดียวครับ
เฮ้ย
เด้งไหมเด้งเด้งดิ
ว้าว ว้าวเช็คก็ดีเนี่ย
เฮ้ย
พี่ต้องการอะไร
เดี๋ยวเมียดู
ทีมงานนี้ดีๆทั้งนั้นค่ะ
ดูล่าสุดคุมโปงแล้ว เดินออกมาก็จะเป็นสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำโอ้โหจิบแล้วเหรอคะ
โอ้โห
โอ้ย
ส่งโคตรได้เลยเฮ้ย
ว่าย
อะไรน่ะ
คนสวน
เฮ้ยเขามีเสื้อชูชีพให้ด้วย
นี่สำหรับเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่
โอ้โห บาส
ขอทางผ่านหน่อยครับ
ทางผ่าน
ทรงเสียมากเลย
อันนี้บายเหรอคะ
เออน้ำเปล่า
เจอพี่นี่เป็นเครื่องชูชีพสามารถใส่แล้วก็ลงได้เลยครับ
อ๋อ
อ๋อนี่คือคนพบตัวเองแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ผมพกตัวเองมาพอดีมารับจ็อบพี่
อ๋อวันแรกเหรอคะ
เฮ้ย
วันแรกครับวันแรก
ชั่วโมงเท่าไหร่
ชั่วโมงละร้อยห้าสิบครับพี่
เฮ้ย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 ลีน่าส่องอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรกันอยู่ อันนี้ห้องนี้เหมาะกับฉันมาก แล้วห้องนี้นะฉันจะร้องเพลงให้เธอฟังลีน่าแล้วก็ข้างๆตรงนี้ก็มีโต๊ะพูลให้เล่นนะคะ
เฮ้ย
นี่ แทงทั้งคืนค่ะพวกนี้ค่ะ
นี่หูแก่งแบบ
นี่
แทงพูอย่างเดียวครับ
ทรงเท่มากเลยอะ
แทงพูล
เฮ้ย
แทงพูอย่างเดียวครับ
เฮ้ยแทงอื่นๆได้เปล่า
อย่าแทงผาดกับพ่อ
เฮ้ยเอาร้องเลยเหรอ
test test
ร้องสดก่อนร้องสดก่อน
ร้องสด
อ่าหนึ่งสองสาม
แอลลันปัดลันปัดลันปัดแอลลันปัดลันปัดลันปัด
พี่ร้องไงเนี่ยไมค์ไม่ติดเนี่ย
เออ
อุ้ยดูไฟเทคค่ะ
โอ้โหไฟเทคแบบ
ไฟเทค
โอ้โหจัดเต็มมาก
อุ้ยคืนนี้น่าจะแบบไม่ต้องนอนค่ะยันหว่างค่ะวันนี้ค่ะพูลวิลล่าค่ะทุกคน
โอ้โหดู เอ อครัววันนี้ครับชลมุนมาก
ชุลมุนวุ่นวายหลายแม่ครัวมากหลายเชฟมาก
อุ้ยลีน่าฝีมือสุดยอดเลยอ่ะ
ไม่ค่ะเอาไปเป็นลูกมือ ลีน่าถืออย่างเดียว
เออ
เออไม่รู้ว่าผมอยากอยู่ด้วยไม่มีอะไร ผมไม่ได้ทำหรอกอันนี้
นี่นี่เชฟบาสมือฉมังของเรานี่ครับคือปกติทำมือเดียวนะครับ
งานปกติก็อย่างเงี้ย
อันนี้ปลาทำอะไรเนี่ยบาส
ปลากระพงทอดน้ำปลา
โอ้ทอดน้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลาต้มยำกุ้งปลาดุกหมู
นี่ โอ้ยนี่
ต้มแซ่บ
นี่
ไม่มีไม่มีที่ผมพูดไม่มีสักอย่าง
แล้วดูพายุโอ้โหกุ้ง เฮ้ยเดี๋ยวให้คนแพ้กุ้งมาล้างกุ้ง วันนี้ยันหว่างไหมเนี่ย
ยันว่าง หมายถึงกับข้าวอะได้ระหว่าง
เธอดูวัตถุดิบนี้วัตถุดิบ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบนี้ว่ายน้ำว่ายทะเลนะคะกว่าจะได้มาพายุแบบเอามาจากอันไหนคะแอตแลนติกหรือว่ายุโรป
เออ
ไม่ตลาด
ตลาดพัทยานี่เอง เดี๋ยวเราจะไปปิ้งย่างกันอ่า
ใช่ มีเมนูปิ้งย่างต้มยำอุ้ยหลายเมนูค่ะ
อ่าเดี๋ยวเวลามาพูลวิลล่านะนี่ต้องมาปิ้งย่างแบบนี้
ซีฟู้ด
อ่า
เอามาปิ้งย่างแบบนี้ค่ะทุกคนอันนี้เตาปิ้งย่างเขามีให้นะเมนูวันนี้ก็คือหมูย่างกุ้งย่างหมึกย่างค่ะ
คุณเหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
มันเป็นคนละรายการแล้ว
หาหาหน้าที่กับหูดับค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะโอ้โหใครว่าน่ากินบ้าง
อุ้ยอุ้ยหมึกหมึกหมึก
ยกเลยยกเลยครับไม่เป็นไร
ที่หมึกหล่นตัวเดียว
โอเค
ขอมีดหน่อยครับเชฟ ไอ้
เอา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เร็ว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 
อุ้ยอุ้ยเธอมันกินมาได้ที่นั่น
ไม่เป็นไรมันเคาะมันเคาะได้เคาะได้เออนี่แหละ
นี่ครับผมโอ้โห
ครัวบรรลัย
วันนี้พบกับครัวบรรลัยครับ
ครัวบรรลัย
คนหมักพิถีพิถันอย่างดี จบที่คนย่าง เชฟบาสมาเห็นน่าจะ
ไม่มีใครรู้พี่ไม่มี
น้ำตาแตก
เชฟบาสมาก่อนได้เลยอ่ะเออไม่มีใครรู้จริงไม่มีใครรู้
ใครรู้ เรียกได้ว่าไม่มีใครรู้มีแต่เรา เวลากินเขาก็อร่อยกันอ่ะหายแล้วออกมาแล้วพี่ได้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 
เฮ้ยมันลงอีกแล้วตัว
เขาไม่รู้หรอกว่าหมึกมันตก
โอ้โหใครว่าน่ากินบ้างกดบวกหนึ่งมาให้หน่อยอาจจะมีอะไรนะมีถ่านอยู่บ้าง
กดบวกหนึ่งเลยบวกหนึ่ง
เขาเรียกว่า ลมควัน
ลมควันลมควันลมควัน
เรียกว่าหมูหมักลมควันค่ะเมนูนี้นะฮะคุณดาวนะ
อ่า เฮ้ยแต่สีน่ากินนะทำไปเล่นไป
พี่ดูนี่
นี่
เขาเขาเรียกว่าหมูย่างถ่าน
มีความแบบ ซุยซุยเห็นไหม
เฮ้ย
เออ
นี่ครับไม่นอกแดงใน
กินไปไม่ได้ยินเพื่อนนะคะ
หูดับ
หูดับ
ไปแล้วคำแรกติดใจพี่คำที่สองเป็นไง
ติดคอ
ติดสมอง
ล่าสุด แม่คางคางตะเคียงเลยป่ะแม่
เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึงนะไม่ผมหั่นหั่นไปหั่นไปมันเริ่มลดลดลง อ๋ออยู่ข้างโอ้โห
นี่ครับบรรยากาศปิ้งย่างริมสระนะครับนี่ทุกคน
สูตรลับ สูตร
พี่ดาวซิมเบิงนี่ซิมเบิง
อ่ะซิมเบิงซิมเบิง
สูตร
ซิมเบิงซิมเบิง โอ้โหอร่อยยังยังยัง
สูตรลับอร่อยมาก
เป็นไงคำแรกติดใจคำที่สองเป็นไง
ติดคอ
เอ้ย
เฮ้ยหมูเขาหมักอร่อยมาก
เป็นไงแม่พลาดวะ
ทาน
เฮ้ยมากบอมากสิมากบอ
มากหลาย
เอ
อยากไม่อีกอร่อยอ่ะกินอีกแล้ว
อ
เอาเลยลีน่ากินเลยเอาข้าวไหม
แพม
ว้าน้องกินน้อยข้าวเหนียวไหมอืม
เอ อ นี่
ไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์
เดี๋ยวไม่ชัวร์เอาอีกเอาอีกเอาอีก เฮ้ย วันนี้นี่ที่ไฮไลท์มันหนวดมันหนวดมัน
นี่หนวดหนวด
เอานี่ย่างเลยไหมเนี่ยหนวดเนี่ย
อ่ะไม่ไม่ได้คนละหนวดพี่
โอ้โห
แซ่บบอ เป็นยังไง มาพูลวิลล่าแล้วก็ต้องแซ่บๆค่ะทุกคนจ๋าบิกินี่สีแดงจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน
นี่
บรรยากาศดีมากนี่เราจะมาเล่นน้ำกันค่ะมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีสไลเดอร์เพื่อนๆเขาชอบเล่นสระว่ายน้ำมีสไลเดอร์เขาชอบมากเลยค่ะนี่
โอ้โอ้นี่เพื่อนเหรอโอ้ยมาแล้วเพื่อนนู่นมาแล้ว
ใช่ค่ะเพื่อนแก๊งเดียวกัน มาเลยค่ะ
เพื่อนมาแรงมากเลย
เพื่อนมาซะโทรศัพท์ปิวเลยค่ะ
โอ้นี่เพื่อนอีกคนมาแล้วเพื่อนอีกคน
มีเพื่อนอีกคนมาแล้วค่ะ
เราจะไปเล่นน้ำกัน นี่ สวัสดีพัทยาครับ ถ้าพร้อมแล้วสามสองไป นี่โอ้โห ไปทุกคน ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ป้า
โอ
เห็นเงียบๆนะคะนั่งผิวบางสอดแต่บอทันเลย
้ เอ้ย
กี่เมนูเนี่ย
แล้วดูกับข้าววันนี้นะครับตอนเย็นเราก็จะทำอาหารมากินกันตรงนี้โอ้ อ๋อถึกใจเลยเนาะดาวเนาะ โอ้
อร่อยอ่ะ
เป็นไงแม่แซ่บปะ โอ้ นี่นี่ตำสมลูกฝีมือลูกสาว
เห็นกับเขาเป็นคือแม่
เออ
บอแมนแม่เห็นบ่คอยแซ่บ
หนาตกเย็นมาทุกคนก็ยังเล่นอยู่เลยนะดาวก็ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยซิลินอนมืออื่นเลยป่ะ
ทุกคน อันนี้อายุสามสิบสองมาเล่นน้ำแม่ยังมานั่งเฝ้าอยู่ ไล่ลูกขึ้นเงินอยู่
นี่ครับตอนเย็นๆก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยใครพาลูกพาหลานมานะครับหรือว่าพากลุ่มเพื่อนมาแล้วเนี่ยสนุกแน่นอนนี่บรรยากาศตอนเย็นจะเป็นอย่างนี้เลย สระว่ายน้ำเขามีไฟนะทุกคนนะไม่ต้องกลัวเลยนะเขามีไฟเนี่ยเห็นไหมมีไฟตรงนี้ด้วยเนี่ยครับเล่นได้แบบ ชิลเลยเนี่ยทุกคน เออเอาเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ เอ้ย เออคนร้องเพลงครับเดี๋ยวพาไปดูกัน ต้องร้องเพราะมากๆนะ
ตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของนั่งห้องไห้น้ำตาไหลคอฝ่าหัว
เอา
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้แต่เพียงในฝัน จบแล้วอวสาน แล้วก็เลยทาง ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว ยุซื่อๆกระดันซื่อๆเอาใจไป มันเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว ว่าจือบอก ตั้งแต่บ่ทันบอกให้ เธอไม่รักฉันสักนิดเขาไม่คิดขึ้นฉันมีรักเพียงเธอ เธอไม่เคย
สีอะไร นีซา
ไม่อยากรักเธอต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
ดำมันดินสอขนาดสองบี เลยนะ
โอ๊ยฉันลืมเนื้อ
นี่พี่นา
ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตาย
โอ้แม่งามคำดำมันดินสอขนาดสองบี
เท่าไรก็
โอ้ตาย
ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมๆแล้วมี
แต่ดูรวม
มีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ อยากจะแนบแอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ อันนี้คือ The Century Villa นะคะ มีทั้งหมด ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำค่ะทุกคน
เนี่ยเป็นกิจกรรมที่แบบเด็กๆน่าจะชอบเลยครับ ช่วงปิดเทอมมากันได้นะแบบนี้
ถ้าราคานะวันธรรมดาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ต่อ สิบหก คนนะคะ ส่วนราคาวันเสาร์วันหยุดนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทต่อ สิบหก คนนะคะทุกคนลองคำนวณดูมันตกคนละเท่าไหร่
อ่า เฮ้ยมันตกคนละไม่ถึงพันเลยนะ
แชร์กันแล้วไม่ถึงพันค่ะ ถ้าใครชอบก็ตามมาได้นะ แล้วให้ดูพื้นที่บ้านนะกว้างมากเลยนะ
นี่นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เราสามารถจอดรถได้ตรงนี้
ใช่
อันนี้ชื่อว่า Century
วิลล่าพัทยาค่ะทุกคนสนุกมากเมื่อคืนนอนตีสอง
นี่ครับ เออ
เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่อีกนะคะทุกคน บ๊ายบาย พัทยา
ฟินเวอร์